แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าฝุ่นเนี่ยมันหนักขนาดนี้มีผลกระทบต่อสุขภาพแน่นอนนะครับเพราะว่าในโลกออนไลน์ก็มีการแชร์ภาพกันเยอะมากนะคุณจอยท่านผู้ชม
อืม ค่ะ
ทีมข่าว PPTV ของเราเนี่ยไปพบกับท่านนี้นะฮะคุณณัฐพัฒน์ด่านขุนทดนะครับเธอพักอาศัยอยู่ในเขตสวนหลวงได้รับผลกระทบจากฝุ่น PM
อื้อฮือ
2.5ที่เกินค่ามาตรฐาน บอกว่ามีอาการไอเรื้อรังคัดจมูกแสบคอหายใจไม่สะดวกที่หนักสุดคือมีเลือดกำเดาไหลหลายต่อหลายครั้งนะฮะไปฟังเธอหน่อยนะครับ
ถ้า เวลาเราออกจากบ้านตอนเช้าอะพี่ต้องส่งลูกตอนเช้าตีห้า6 โมงเนี่ยใช่ไหมพอเราออกมาจากบ้านปุ๊บสิ่งที่อันดับแรกเลยพอหายใจเข้าไปปุ๊บมันจะรู้สึกแบบ แสบตาพอแสบตาเสร็จแล้วมันก็จะแบบเหมือนแบบเราหายใจไม่สะดวกอะหายใจไม่ทั่วท้องแล้วก็ถ้าวันไหนที่เป็นหนักๆอาการที่หนักๆเลยอะมันจะเริ่มจากอึนจมูกก่อนรู้สึกแบบมีน้ำมูกน้ำมูกจะไหลๆแล้วพอแบบสักพักก็จะกลายเป็นเลือดกำเดา ก็หนักเลยอย่างเงี้ยก็คือแล้วก็มันจะไอ ไอแล้วเหมือนมีอะไรแบบ อยู่ในจมูกอยู่ในคอตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็นี่คืออาการแบบตอนนี้ที่เป็นที่แบบเจอหนักๆมาก
นี่ฮะคุณณัฐพัฒน์ก็บอกว่าช่วงที่ฝุ่นมันพีคๆเนี่ยนะฮะจะมีอาการป่วยติดต่อกัน
ค่ะ
4-5 วันเลยนะครับเนื่องจากว่าก็ต้องยอมรับว่าใครเป็นกลุ่มเปราะบางแบบนี้จะไวต่อฝุ่นมากเป็นพิเศษถูกไหมคุณจอย
อืม ใช่ค่ะ
อย่างคุณณัฐพัฒน์เนี่ยบอกว่าตัวเองเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วนะครับแล้วยิ่งหลังจากช่วงโควิด -19 ร่างกายก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับพอเจอฝุ่นก็ส่งผลต่อร่างกายอย่างชัดเจนว่าหนักกว่าเดิมพอป่วยบ่อยๆก็เกิดความกังวลเสียสุขภาพจิตตามมาส่วนลูกก็ป่วยเหมือนกันนะครับแล้วก็บอกว่า <clears throat> มันมีค่าใช้จ่ายนะตอนที่ฝุ่นมันเยอะขนาดนี้นะครับค่าใช้จ่ายมันก็เพิ่มขึ้นนะฮะอย่างเช่นการต้องไปหาหมอการต้องไปซื้อน้ำเกลือมาล้างจมูกอะไรแบบนี้นะครับรวมถึงหน้ากากอนามัยเครื่องกรองอากาศก็ต้องซื้อใช่ไหมมันก็ต้องมีต้นทุนน่ะ
อืม
3-4 พันมันเพิ่มขึ้นมานะครับ
โอ้ค่ะ
คุณณัฐพัฒน์ก็มองว่าการแก้ปัญหาของภาครัฐเนี่ยถ้าจะตัดเกรดให้คะแนนกันเต็ม10คงให้สัก6คะแนนอันนี้ผมว่ายังปราณีนะ
อันนี้ใจดีนะคะเนี่ยเกินครึ่งนะ
<laughs> ยังใจดีนะ ถ้าฟังคนอื่นเนี่ยคนอื่นบ่นกันอุบมากกว่านี้นะฮะ
ค่ะ
คุณณัฐพัฒน์ให้6เต็ม10นะฮะโดยสิ่งสำคัญมองว่าคือการบังคับใช้กฎหมายโดยเฉพาะเรื่องการเผาว่าควรเอาจริงเอาจังทุกฝ่ายทุกกระทรวงต้องมาช่วยกันทั้งหมดนะครับไม่ใช่เป็นหน้าที่ของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งครับ
พี่ว่ามันกฎหมายอ่ะมันสำคัญนะกฎหมายการเผาอ่ะ มันสำคัญเพราะว่าเราก็รู้เนาะมันก็เกิดจากแบบช่วงนี้อากาศความกดอากาศมันต่ำเพื่อนบ้านเผาเราเผาหรือใครเผาอ่ะมันก็เป็นส่งผลมาแล้วเนี้ยพี่ว่ากฎหมายอ่ะ มัน มันเอาควรเอาจริงเอาจังอ่ะแล้วก็แบบทุกฝ่ายอ่ะ ไม่ใช่แค่แบบอ่ะ รัฐบาลกระทรวงนั้นกระทรวงนี้มันต้องช่วยกันหมดอะอย่างของนับแมสแพงอะพาณิชย์ก็ต้องช่วยไหม
นี่ฮะก็บอกว่าเรื่องการบังคับใช้กฎหมายต้องจริงจังแล้ว เพราะว่าคือฝุ่นจะมาแบบนี้ทุกปีนะคุณจอย
ใช่ค่ะ
ในช่วงเวลาแบบนี้ด้วยเนี่ยนะฮะ ต้องหามาตรการมาแก้ไขกันนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่า ไม่ใช่แค่กรุงเทพที่มีเรื่องของฝุ่น PM 2.5 นะครับ เพราะจากการติดตามเรื่องของฝุ่น PM 2.5 จากจิสด้าเนี่ยพบว่าเมื่อวานนี้ค่าฝุ่น PM 2.5 หลายจังหวัดนะครับ ทั้งอย่างสิงห์บุรีอย่างเงี้ยวัดได้ 121 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะ รองลงมาอยุธยา 117 ไมโครกรัม ปทุมธานีก็ 117 เหมือนกันนะฮะอ่างทอง
อื้อฮือ
116 สมุทรสาคร 116 กรุงเทพอยู่อันดับ 9 109 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร คือณตอนนี้ ไม่ใช่แค่กรุงเทพอย่างเดียว หลายจังหวัดที่เจอผลกระทบจากการเผาเนี่ยก็มีฝุ่นเยอะเหมือนกันนะครับ อย่างทีมงานบอกว่าให้ผมบอกท่านผู้ชมว่าเสียงผมเนี่ยเป็นอย่างนี้เป็นเพราะอะไร
ค่ะ
เพราะฝุ่นนะผมบอกตรงๆนะ
เพราะพี่ยามเป็นมาหลายวันแล้วนะ
ใช่ใช่
อ่ะคุณผู้ชมก็ดูแลสุขภาพกันหน่อยนะคะ